นี่ครับ กินเขียดเข้าไปเต็มปากนะครับเนี่ย เป็นปลาป๊อกๆนะครับ
ครับสวัสดีนะนะนักตกปลายามเช้านะครับวันนี้ก็พามาตกปลาช่อนใหม่ข้างทางนะครับก็ เขาเพิ่งลอกคลองใหม่ได้ประมาณสองวันนะครับเนี่ยต่อจากคลองที่แล้วนะครับเนี่ย ข้างทางจริงครับนี่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้จะมีผลงานให้นานารับชมไหมครับกับปลาช่อนข้างทาง กับชุดตะขอเทพเคียดสดนะครับวันนี้ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
ลองดึงๆก่อนนะครับ ลากมาไม่ต้องเร็วนะครับพอเคาะมาเรื่อยๆ ปลาตัวเช้ามันจะอยู่ตามริมๆนะครับ ถ้ามันมีตัวเดี๋ยวมันจะพุ่งออกมากัดเองครับ วิ่งออกมากัดครับ ครับกัดวิ่งไปแล้วครับ อึ๊ก มาแล้วครับตัวแรก ตัวไม่ใหญ่อะ มาครับตัวแรก นี่ครับ กินเขียดเข้าไปเต็มปากนะครับเนี่ย เป็นปลาป๊อกๆนะครับ แต่เดี๋ยวเก็บปลาแล้วตีกันต่อเลยครับยังมีเวลาอยู่นะครับ ตั้งครับ ลากลงฝั่งมาเนียนๆครับ เช้าๆยังหวังผลได้อยู่นะครับ ถ้ามันมีลูกปลาวิ่งครับแสดงว่า ต้องมีปลาช่อนหรือปลากินเนื้อเนี่ยอยู่บริเวณนั้น แต่มันไม่ออกมากัดเนี่ยเลย มันเล้าหน่อยครับ หมายแบบนี้ยังไงก็มีตัวครับ แต่มันจะเคี่ยวหน่อยครับหมายข้างทางคนมันตีเยอะ บางทีปลามันก็ โดน โดนเบ็ดมาแล้วเงี้ย มันก็ไม่ค่อยจะกัด สงสัยต้องกลับบ้านเร็วนะครับ ตีมาชั่วโมงกว่าแล้ว ได้แค่ตัวเดียวครับ ปลากัดยากมากครับ เพราะสภาพน้ำมัน ขุ่นมากครับเนี่ยสภาพน้ำขุ่นมากเลย เพราะว่าเมื่อคืนฝนมันตกหนักนะครับ พอฝนมันตกหนักแล้ว ทำให้น้ำขุ่นนะครับทีนี้ปลากัดยากเนี่ย มันจะค่อนข้างเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาซ้ำกันใหม่ครั้งหน้านะครับให้น้ำมันใสกว่านี้นะครับ อืม ประสิทธิภาพแล้วก็เวลาที่เราใช้มันจะได้น้อยนะครับ นี่ครับไว้นั้นเจอกันคลิปหน้านะครับกับคลิปตกปลาช่อนด้วยตะขอเทปเขียดสดนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ